รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับรายการสารตั้งต้นในรูปแบบใหม่ที่ต่างออกไปนะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดค่ะทำให้เราไม่สามารถไปถ่ายทำข้างนอกได้ เพราะว่าตอนนี้ ความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูงมาก และตัวป่านเองก็เป็นหนึ่งคนที่มีความเสี่ยงสูงด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าบังเอิญค่ะ ไปนั่งรถทัวร์สายเชียงใหม่ แล้วตอนนี้เชียงใหม่ก็มีการแพร่ระบาดค่อนข้างที่จะสูงมาก เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ ป่าก็เลยไปตรวจหาเชื้อมาก่อนค่ะ นี่สำหรับข้าวของพลุงพลังที่ป่าถอมาวันนี้ไม่ได้จะย้ายบ้านหนีโควิดนะคะ แต่ว่าเป็นของที่เตรียมไว้ เพราะว่าเดี๋ยวป่าจะต้องกักตัวให้ครบ 14 วัน ไปเราเอาของพวกนี้ไปเก็บกันก่อน เพราะว่ามันมีทั้งของสดของแห้งเนาะ เดี๋ยวมันจะเน่า ไปเก็บของกันค่ะ สำหรับวัตถุดิบทั้งหมดที่บาทเลือกเตรียมมาสำหรับการกักตัวในครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้นึกก่อนเลยค่ะว่า เราทำอาหารอะไรเป็นบ้าง ต้องใช้อะไรเป็นส่วนประกอบ แล้วก็ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ให้เพียงพอสำหรับการกักตัวให้ครบ 14 วัน อันนี้เราก็จะต้องเตรียมให้ครบอย่าให้ขาดนะคะ ถามว่าทำไมป่าต้องเตรียมข้าวของมากมายขนาดนี้ ก็เป็นเพราะว่าที่ป่าอยู่เนี่ยค่ะ มันเป็นลักษณะเหมือนอพาร์ตเมนต์เป็นหอพักเงี้ยค่ะ มันต้องใช้คีย์การ์ดทั้งเข้าแล้วก็ออก เพราะฉะนั้นถ้าป่าจะสั่งอาหาร Delivery มาเนี่ย ก็เป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเขาจะเข้าออกไม่ได้ และที่สำคัญอีก 2 วัน นิติบุคคลก็จะหยุดยาวสงกรานต์อีก เพราะฉะนั้นป่าไม่อยากอดตายอยู่ที่ห้องนี้ก็เลยต้องทำอาหารเอง เป็นกำลังใจให้ป่าด้วยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เกิดเรื่องขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่า ป่าบังเอิญมาก เมื่อกี้นั่งเล่นโทรศัพท์ ตอนนี้เกือบๆจะ5ทุ่มแล้ว แล้วบังเอิญว่าไปเจอไทม์ไลน์ของน้องคนหนึ่งที่ตอนนี้ ติดโควิด-19 เรียบร้อยแล้วรักษาตัวอยู่ที่นครสวรรค์ แล้วไทม์ไลน์ของน้องเนี่ยค่ะ คาบเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของป่านมากๆเลย แล้วป่านกำลังสงสัยว่าอาจจะเป็นรถทัวร์คันเดียวกันหรือเปล่า โอ้ยตอนนี้ป่านไม่แน่ใจว่าป่านเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแค่ไหน เดี๋ยวป่านว่า ป่านจะทักไปถามน้องให้ชัวร์ๆดีกว่าว่าเป็นรถทัวร์คันเดียวกันหรือเปล่า ป่านได้คุยกับน้องเรียบร้อยแล้วก็ได้ข้อสรุปชัดเจนนะคะว่า รถทัวร์คันที่น้องนั่งมาเนี่ยหมายเลข 1811 แต่ความพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนได้ดู นี่คือตั๋วรถที่ป่านยังเก็บไว้อยู่นะคะ แล้วก็ ระบุหมายเลขรถชัดเจน ชัดแจ๋วเลยค่ะว่าเป็นหมายเลข 1811 คันเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าป่านนั่งรถทัวร์มาคันเดียวกับคนที่ ติดเชื้อโควิด-19 เพราะฉะนั้นตอนนี้จากที่เป็นคนเสี่ยงต่ำ ก็โอเคเป็นคนที่ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไปโดยปริยายเลย โอเค แต่ว่ายังไงก็ตามป่านไปตรวจมาแล้วรอบแรกเราคิดว่าผลน่ะ พรุ่งนี้น่าจะออกแหละ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ1วัน เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็จะพยายาม ข่มตานอนให้หลับเนาะ แล้วก็ไปลุ้นผลวันพรุ่งนี้กัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็8โมงกว่าแล้วนะคะ ก็ เป็นเวลาที่ ค่อนข้างงัวเงียมากเพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนไปได้แค่ ไม่กี่ชั่วโมงเองเพราะว่านอนไม่ค่อยหลับ กังวลว่าผล การตรวจโควิดรอบแรก อาจจะติดเชื้อหรือเปล่าเราเช็คผลกันดีกว่าบัดว่าตอนนี้ผลน่าจะออกแล้ว เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ารอแค่วันเดียว เช็คผลกัน มาลุ้นกันนะคะ เราแค่กรอก เลขบัตรประชาชนกับเบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไว้กับเจ้าหน้าที่ก็ได้เลยนะคะ ทุกคน ผลออกแล้ว นี่ เห็นหรือเปล่า มันเขียนว่า not detect หมายความว่าปั่นไม่ติดเชื้อ โอ้ my god คนดีใจอ่ะ หุย โอเคแบบนี้ค่อยแบบ มีกำลังใจในการที่จะ เริ่มต้นการกักตัวหน่อย งั้นเดี๋ยวเราไป อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ไปทำกับข้าวดีกว่า เริ่มต้นการกักตัววันแรกไป เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือสเต็กค่ะ แล้วเดี๋ยวป่าจะทำต้มยำเห็ดดีกว่า มันก็จะได้คล่องๆคอนิดนึงเนาะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับอาหารการกักตัวมื้อแรก แล้วก็น่าจะเป็นมื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลย เพราะว่า ก็ไม่ได้อยากทำบ่อยๆเหมือนกัน เราทำต้มยำไว้เยอะเดี๋ยวมันเหลือ เราก็จะกินมื้ออื่นๆด้วย โอเค ลงมือกินกันเถอะ ถ้าให้รีวิวการกักตัววันแรกครั้งนี้ก็น่าจะ โอเคพอสมควรนะ ก็ถือว่าอยู่ได้ไม่ลำบากไม่เดือดร้อน แต่ว่า ถามว่าเลิกกังวลหรือยังก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คลายความกังวลมากนะคะ เพราะว่าเท่าที่คุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ย แม้ว่าตรวจรอบแรกเนี่ยจะไม่เจอเชื้อ แต่เขาบอกว่า เดี๋ยวอีก7วันเนี่ยอาจจะต้องไปตรวจหาเชื้อรอบ2 เดี๋ยวอีก7วันต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าจะรอดปลอดภัยจากอีโควิด-19 รอบนี้หรือเปล่าเนาะ ไปทิ้งขยะดีกว่า ทุกคนผื่นเต็มหน้าเลย